สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอย.น้อย จะมาให้ความรู้เรื่องกินยาอย่างไรให้ถูกวิธี เชิญฟังได้แล้วค่ะ ยาก่อนอาหารกินก่อนรับประทานอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ตอนที่ท้องว่าง
ยาระหว่างอาหารหรือยาพร้อมอาหาร ให้กินยาพร้อมอาหารคำแรก หรือหลังจากรับประทานอาหารไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ยาหลังอาหารกินหลังรับประทานอาหารเสร็จ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ยาหลังอาหารทันที ควรกินหลังรับประทานอาหารเสร็จทันที
ยาก่อนนอน กินก่อนเข้านอน เวลาหลักของวัน สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที
ยานี้ควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น และลดโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงจากยา กินยานี้ติดต่อกันทุกวันจนยาหมด กินให้หมดตามที่แพทย์สั่ง
ยานี้กินแล้วอาจจะง่วงนอน ควรหลีกเลี่ยงการขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรกล เคี้ยวยาให้ละเอียดก่อนกลืนเพื่อให้ได้ผลรักษาที่ดีที่สุด
อย.น้อยรวมพลัง เยาวชน คนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพดี
ขอบคุณค่ะ